ทีนี้บุรีรัมย์เองเขาก็ มูฟออน ไปแล้วนะครับล่าสุดเนี่ย ผมได้รับรายงานจากแหล่งข่าวนะครับเขาไปทาบทามโค้ชใหม่แล้วด้วยนะครับ รวมถึงน้องเองก็มีความต้องการที่ยังอยากเล่นในลีกยุโรปอยู่นะครับสมาคมเองก็ไม่แถลงอะไรนะครับผมเองไปส่องๆคอมเมนต์แฟนฟุตบอลโอ้โหงงกันทั้งประเทศเลยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสามประเด็นเลยนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นแรกไปติดตามเรื่องของบุรีรัมย์กันหน่อยนะครับ ซึ่งคลิปของผมใน สองสาม คลิปหลังเนี่ยโอ้โหมีแต่บุรีรัมย์นะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาเลยนะครับนะฮะก็เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันมีประเด็นของบุรีรัมย์เยอะมากเลยนะครับก็เลยต้องเกาะติดเยอะหน่อยนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะ ไปดูควันหลงเรื่องการปลดโค้ชกันนิดนึงนะครับหลังจากที่จอร์จินโญ่ก็โดนปลดไปแบบฟ้าผ่านะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็ได้ออกมาแถลงข่าวผ่านโซเชียลส่วนตัวนะครับบอกถึงสาเหตุอะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะฮะ สุดท้ายเนี่ยสรุปได้ว่าก็คือแนวทางไม่ตรงกันนั่นเองนะครับซึ่งทางจอร์จินโญ่เขารับไม่ได้ในเรื่องนี้นะครับก็ตรงตามที่แหล่งข่าวผมให้ข้อมูลมาเป๊ะๆเลยนะครับส่วนสโมสรบุรีรัมย์รวมไปถึงลุงเนวินเองก็ไม่ได้แถลงข่าวอะไรนะครับก็ตามนั้นนะครับก็ถือว่าจบกันไปนะฮะทีนี้บุรีรัมย์เองเขาก็ มูฟออน ไปแล้วนะครับล่าสุดเนี่ย ผมได้รับรายงานจากแหล่งข่าวนะครับเขาไปทาบทามโค้ชใหม่แล้วด้วยนะครับ โดยเป็นชาวบราซิลเหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวคุมทีมเปอร์ซิโปลิสทีมในลีกอิหร่านอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งกำลังลุ้นแชมป์ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะโดยโค้ชคนนั้นก็ชื่อว่าออสมาลอสวิเอรานะฮะอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับเขาเองก็เพิ่งถูกดันมานั่งกุนซือใหญ่ให้กับเปอร์ซิโปลิสในเลกสองเมื่อช่วงเดือนมกราคมนี้เองนะครับเพราะว่าก่อนอันนี้ เป็นผู้ช่วยของโค้ชยายาโกโมฮัมหมัดีนะครับอดีตตำนานนักเตะแล้วก็โค้ชที่ขอ retire ไปนะครับซึ่งปีก่อนเนี่ยเขาเองกับโค้ชยายาเองก็พาทีมคว้าสามแชมป์เลยนะครับเป็นทริปเปิลแชมป์นะครับรวมแชมป์ลีกด้วยนะครับก็ถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับโดยผลงานของออสมาวิเอร่าเนี่ยในฐานะกุนซือขัดตาทัพในช่วงเลกสองนี่ก็คุมเปอร์ซิโปลิสลงเล่นสิบสี่นัดทุกรายการก็ชนะสิบเสมอสองแพ้สองนะครับตอนนี้ลุ้นแชมป์ลีกอยู่นะครับเหลืออีกสามนัดตามเอสเตกอลจ่าฝูงอยู่แค่คะแนนเดียวนะฮะก็มีลุ้นแชมป์สมัยที่สองติดต่อกันนะครับซึ่งออสมาเวียร่านะครับคุณผู้ชมฮะในโปรไฟล์เองเขาก็ดูเป็นโค้ชรุ่นใหม่นะครับดูเป็นโค้ชแนวสไตล์เกมรุกก็ดีเกมรับก็เหนียวแน่นนะครับผลงานสิบสี่นัดนี่ก็พาทีมเก็บ clean sheet ไปถึงแปดเกมเลยนะฮะแล้วก็ถนัดระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ด้วยนะครับก็ต้องรอดูว่าจะยังไงสำหรับโค้ชคนใหม่ของบุรีรัมย์ที่ผมได้รับข้อมูลมานะครับนะฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงในเรื่องนี้นะฮะอ่ะไปต่อกันที่เรื่องของนิโคลัสมิเกลสันกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็มีข่าวมา สองสาม วันแล้วนะฮะ ก็ที่ทาง โอ บี โอเดนเซ่เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะขายนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของทีมไม่สู้ดีนักนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นเลยนะครับแล้วก็มีทีมจากไทยลีกเองก็สนใจที่จะดึงมาเล่นนะคุณผู้ชมฮะซึ่งเรื่องนี้เองผมได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวมานานมากแล้วนะครับว่ามีทีมไทยลีกสนใจจริงๆนะครับสำหรับมิเกลสันเนี่ยนะฮะก็เดาไม่ยากหรอกนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นบุญทุ่มแห่งเมืองปทุมเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะแต่ด้วยแหล่งข่าวบอกว่าน้องลูกโซ่เองมีสัญญาติดอยู่กับ โอ บี โอเดนเซ่อีกหนึ่งปีนั่นเองนะครับก็เลยอาจจะดีลกันยากหน่อยนะครับอีกทั้งค่าเหนื่อยอีกอะไรอีกนะครับรวมถึงน้องเองก็มีความต้องการที่ยังอยากเล่นในลีกยุโรปอยู่นะครับเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับนะฮะเพราะว่าจะมีความท้าทายอยู่ที่นั่นนั่นเองนะครับแต่เจ้าตัวก็ชอบอาหารไทยนะฮะอันนี้ผมแอบมาบอกนะครับแต่ว่าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะนะครับโดยมิเกลสันเองก็ชอบพวกปิ้งย่างหมูกระทะอะไรประมาณนี้นะครับพอเรากลับมาเมืองไทยเล่นเนี่ยกับทีมชาติไทยก็ก็แวะไปกินประจำนะกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับแฟนๆก็สบายใจได้เลยนะฮะเจ้าตัวยังอยากอยู่ยุโรปแน่นอนสำหรับนิโคลัสมิเกลสันนะครับน่าจะไม่มาไทยลีกในเร็วๆนี้นะครับก็เรื่องนี้ก็น่าจะจบไปนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายที่ประเด็นเรื่องของสมาคมฟุตบอลกันนิดนึงนะครับโอ้โหเจอข่าวช็อกเฉยเลยนะครับเมื่อบอสปิ๊บนะครับคุณปวิน ภิรมย์ภักดีนะฮะประธานสโมสรบีจีปทุมนะครับลาออกจากตำแหน่งอุปนายกสมาคมนะครับซึ่งบิ๊กปวินเนี่ย ทำหน้าที่ในตำแหน่งคณะทำงานประสานงานทีมในระดับไทยลีกนั่นเองนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าอาจจะได้ดูแลไทยลีกสองในปีหน้าด้วยนะครับซึ่งข่าวนี้มาแบบไม่มีปลีมีคุยเลยนะครับหาสาเหตุไม่ได้จริงๆนะฮะ สมาคมเองก็ไม่แถลงอะไรนะครับผมเองไปส่องๆคอมเมนต์แฟนฟุตบอลโอ้โหงงกันทั้งประเทศเลยนะครับนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอยู่ดีๆวงจะแตกซะได้นะครับในเมื่อหาสาเหตุทางการไม่ได้นะครับนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นทีนี้สัญชาตญาณนักข่าวนะครับก็ต้องไล่ๆถามบรรดากูรูนักข่าวรุ่นเก่าๆนะครับให้วิเคราะห์เรื่องนี้เชิงวงในกันนิดนึงนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงได้ลาออกกันแบบฟ้าผ่ากันแบบนี้นะฮะก็มีหลายสาเหตุนะครับนะฮะแฟนๆฟังสนุกๆแล้วกันนะครับนะฮะอันนี้เป็นกูรูวิเคราะห์ให้ผมฟังนะครับนักข่าวรุ่นใหญ่เขาก็วิเคราะห์ให้ผมฟังบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเลื่อนโปรแกรมลีกคัพนะจริงหรือเปล่านะครับนะฮะอาจจะแย้งกันหรือเปล่าอะไรหรือยังไงจะมีกำหนดเตะชัดเจนไปแล้ววันที่สิบหกมิถุนายนนะครับอยู่ๆเนี่ยมาเปลี่ยนเตะเร็วเฉยเลยนะครับมาเตะในวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้เลยนะครับ ซึ่งในฐานะประธาน บี จี เนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับตัวเองอาจจะทำใจไว้แล้วว่าเตะกลางเดือนหน้านะครับปรากฏว่ามาเลือกเปลี่ยนกันแบบหลังจบเกมนัดรอบรองอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งบังเอิญบังเอิญจริงๆครับมันมาวันเดียวกับข่าวลาออกพอดีเป๊ะๆเลยนะทางกูรูที่คำวอร์ดวงการฟุตบอลไทยเขาก็วิเคราะห์ให้ผมฟังมันอาจจะเชื่อมโยงกันก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เขาวิเคราะห์ให้ดูนะครับหรือว่าจะเป็นเพราะไม่พร้อมเจองานกดดันปีหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างไรนะครับซึ่งที่มีงานรออยู่เพียบเลยนะครับในปีหน้าสำหรับเรื่องของไทยลีกนะครับเรื่องของการหาเงินเรื่องของการจัดโปรแกรมไทยลีกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับอาจจะหลีกทางให้คนอื่นที่พร้อมมาแบกรับความกดดันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับโอ้โห มันก็มีหลากหลายสาเหตุที่กูรูรุ่นใหญ่นะครับเขาวิเคราะห์ให้ผมฟังนะครับก็ฟังสนุกสนุกแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะมันเรื่องราวมันต้องบอกว่าลึกลับซับซ้อนจริงๆนะครับนะฮะเดี๋ยวก็คงมีสื่อมวลชนเนี่ยไปถามทางมาดามแป้งแหละนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรื่องนี้นะครับว่าทำไมคุณปวิน ภิรมย์ภักดีมาลาออกกันแบบกระทันหันแบบนี้นะครับทั้งที่ไม่ได้มีข่าวอะไรมาก่อนหน้านี้เลยนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมต้องฝากการอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ